สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ เล่มนี้นะคะเป็นเล่มมีกิโลนะคะเป็นตราชั่งเรามาดูค่ะวันนี้เราจะมาเรียนกันในหน้าที่ 76 ในเรื่องของการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 นะคะ ในช่วงแรกเราจะเรียนการลบที่ไม่มีการยืมมันเกิดขึ้นก่อนนะคะอย่างที่บทเรียนที่ผ่านๆมาเราเคยเรียนสัญลักษณ์ของภาพไปแล้วถ้าเป็นแท่งๆอย่างนี้แทนหลัก10นะคะมี3แท่งก็คือ3 10แล้วก็ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ภาพแทนหลักหน่วยแถวหนึ่งคือ5อีก2 5แล้ว6 7ก็คือ37นะคะ เมื่อเขียนแล้วเราจะได้ดังนี้นะคะ37ทีนี้เขาบอกว่าในเรื่องนี้เป็นการลดนะคะการลบนั่นเองการลดก็คือการลบ ลบแล้วทำให้จำนวนนั้นมีน้อยลงไปนะคะเรามาดูโจทย์เขาบอกว่า นิดมีลูกปัด37เม็ด1 2 3นี่คือหลัก10 37นะคะหลักหน่วยก็คือ7ให้น้องไป12เม็ด นะคะให้น้องไป12เม็ด ก็คือแท่งหนึ่งมี10แล้วก็อีก2เม็ดที่จะทำเส้นปะไว้นี่นะคะคือ12นิดเหลือลูกปัดกี่เม็ด โจทย์ถามคือนิดเหลือลูกปัดกี่เม็ดถ้าเราเขียนเป็นในรูปของประโยคสัญลักษณ์ของการลบจะได้37มาจากตรงนี้นะคะ37ลบเพราะว่าให้ไปถ้าให้ไปมันต้องเหลือน้อยลงคือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์การลบ12เม็ด12เอามาต่อเท่ากับ นิดเหลือลูกปัดกี่เม็ดก็คือสี่เหลี่ยมนิดเหลือลูกปัดกี่เม็ดก็คือสี่เหลี่ยมนะคะถ้าเรามาทำในเรื่องของสัญลักษณ์ภาพ3 1 2 3 37ที่เมื่อสักครู่ครูบอกลบก็คือให้ไป12เม็ด1ใช่ไหมคะหลัก10 1ก็คือ10แล้วก็2หายไปเลยตรงนี้จะหายไปเลยนะคะให้ไปก็คือจะลบออกไปเลยหายไปเลยเหลือเท่าไหร่เรามาดูนะคะก็จะเหลือ1 2เป็น20เท่าไหร่1 2 3 4 5 25ถ้าเป็นสัญลักษณ์ภาพคำตอบคือ25เรามาดูในรูปของตัวเลขนะคะในแนวตั้ง37ลบ12มาอย่างไรมาจากโจทย์สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะตรงนี้ นะคะ37ลบ12เรามาดูหลักหน่วยลบหลักหน่วยก่อนค่ะหลักคณิตศาสตร์จะต้องลบให้ตรงหลัก7ลบ2นะคะวิธีการเอา2ไว้ในใจนับให้ได้7ก็ได้ค่ะ2แล้ว3 4 5 6 7เหลือ5นะคะก็ใส่5เห็นไหมคะ ต่อมาดูที่หลัก10ค่ะ37ลบ12 3ลบ1เอา1ไว้ในใจนับให้ได้3 1แล้ว2 3หรือ2เห็นไหมคะหลัก10จึงเป็น2คำตอบจึงเป็น25ตรงกับสัญลักษณ์ภาพนะคะ25ทีนี้มาดูค่ะ ถ้าเป็นแนวนอน เมื่อสักครู่เราดูแนวตั้งไปแล้วนะคะ นี้มาดูแนวนอน หลักหน่วยลบหลักหน่วย เห็นไหมคะ7ลบ2เหลือ5หลัก10ลบหลัก10 3ลบ1เหลือ2นะคะ เช่นเดียวกัน มาดูตัวอย่างค่ะ35ลบ21เมื่อสักครู่คุณครูบอกนะคะ ให้เอา1ไว้ในใจนับให้ได้5เราลบทีละหลัก1แล้ว2 3 4 5เหลือ4เราก็ใส่4หลักหน่วยใส่ให้ตรงหลัก เห็นไหมคะ ต่อมา3ลบ2 2แล้ว3เห็นไหมคะ เหลือ1เราก็ใส่ค่ะคำตอบจึงเป็น14นักเรียนได้ไหมคะ ไม่น่าจะยากนะคะมาดูตัวอย่างที่2ค่ะ ตัวอย่างที่2 49ลบ25 49ลบ25หลักหน่วยลบหลักหน่วยคือ9ลบด้วย5เอา5ไว้ในใจนับให้ได้9 5แล้ว6 7 8 9เหลือ4เห็นไหมคะ ใส่ให้ตรงหลักหน่วยค่ะ เหลือ4ต่อมาหลัก10ลบหลัก10 4ลบ2 2ไว้ในใจนับให้ได้4 2แล้ว3 4เหลือ2ก็ใส่คำตอบจึงเป็น24ในหน้า77นะคะนักเรียนลองทำมีทั้งหมด12ข้ออันนี้เป็นการลบที่ไม่มีการยืมนะคะถ้าลบจะเป็นยืมถ้าบวกจะเป็นทดนะคะนี้เรามาดูกันค่ะในหน้าที่78จะเป็นเรื่องของ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน100มีการกระจายนะคะเราจะกระจายให้เห็นนะคะและรู้สึกว่าในหน้านี้จะเป็นในเรื่องของ การยืมด้วยนะคะอย่างสัญลักษณ์ตรงนี้ ที่เราเคยทำในหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะคะอันนั้นจะเป็นการทดอันนี้จะเป็นการยืมหลักของการยืมไม่ยากค่ะถ้านักเรียนรู้หลักเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจฟังนะคะแล้วค่อยๆทำบ่อยๆฝึกทำไปพร้อมๆกันแล้วนักเรียนจะเก่งนะคะเพราะว่ายังไงเรา หนีไม่พ้นหรอกค่ะการลบอย่างเราไปซื้อของเราจะได้รู้ว่าแม่ค้าเนี่ยเขาทอนตังค์ให้เราถูกหรือไม่เรามาดูโจทย์กันก่อนเลยค่ะครูมีดินสอ30แท่งให้นักเรียนไป6แท่งถ้าให้ไปคุณครูจะเหลือดินสอน้อยลงถ้าน้อยลงแสดงว่าเป็นการลบนะคะครูเหลือดินสอกี่แท่งหรือเราสังเกตจากโจทย์ได้ว่าถ้ามีคำว่าเหลือเหลือตัวนี้นะคะหอรอเอือเหลือถ้าเหลือคือลบถ้ารวมคือบวกนะคะเรามาดูสัญลักษณ์ของ การเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์คือ30เพราะดินสอที่ครูมีให้เด็กไปลบ6จะเหลือกี่แท่งก็คือสี่เหลี่ยมเรามาดูในรูปของสัญลักษณ์ของภาพ30แท่ง1 2 3 3แท่งละ10 3แท่งคือ30ให้เด็กไป6แท่งเขากระจายแท่งหนึ่งของ10เนี่ยนะคะให้มันเป็นเท่ากับ10เม็ดก็คือหลักหน่วยให้มันเป็น10อันเรามาดูภาพนี้เลยเห็นไหมคะอันนี้คืออันนี้ แท่งที่2คือแท่งนี้ แท่งที่3กระจายออกมาเป็น ฝั่งละ5เห็นไหมคะที่เขาทำเส้นปะตรงนี้นะคะ นี่คือแท่งที่3เขาทำให้นักเรียนเห็นชัด เพราะว่าเขาจะลบออกไป6แท่งเพื่อให้เด็ก เขาก็ทำเส้นปะมา5แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งข้างบนนี่เป็น6เห็นไหมคะอีกสี่เหลี่ยมหนึ่งเป็น6ก็จะเหลือแค่ หลักหน่วยก็จะเหลือ4อัน นะคะ พอลบออกไปอันนี้คือส่วนที่ลบออกไปล่ะ คราวนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่2แท่งคือ20 1 2 3 4 24เรามาดูสิคะว่านอกจากสัญลักษณ์ภาพแล้วเรามาดูเป็นทำเป็นแนวตั้ง30ลบ6นะคะตามนี้เลย30มาจากลายดินสอที่คุณครูมีอยู่30มี3กับ0ให้นักเรียนไป6แท่งให้ไปก็ต้องน้อยลงคือเครื่องหมายลบเรามาดูค่ะ ทำอย่างไร มีเงินอยู่0บาทซื้อขนมไป6หรือให้ดินสอไปไม่ได้เราลบไม่ได้เราต้องไปยืมตัวหน้านะคะเวลาหลักการยืมตัวหน้าของเราเท่านั้นหน้าใครหน้ามันมีเงินอยู่3บาทยืมตัวยืมไป1ก็เหลือ2ยืมมาครั้งละ10มี0ก็เป็น10ทีนี้เราคุณครูบอกว่าให้เอาตัวลบไว้ในใจแล้วนับต่อ6นับให้ได้10 6แล้ว7 8 9 10เห็นไหมคะเหลือ4ก็ใส่4เมื่อสักครู่ตอนแรกมีอยู่3โดนยืมไปแล้ว1ก็จะเหลือ2ก็ชักลงมาเลยค่ะเป็น2คำตอบจึงเป็น24 1 2 20แล้วก็4เมตรนี้เห็นไหมคะ24ตรงกัน เรามาดูแนวนอนก็เช่นเดียวกันเวลาเราลบ หลักหน่วยลบหลักหน่วยลบไม่ได้ไปยืม นะคะไปยืม3โดนยืมไปเหลือ2เราเขียนไว้เลยเดี๋ยวเราลืมเป็น10 10ลบ6นับเหมือนเดิม6ในใจ6ละ7เอ้าไม่ใช่ค่ะ6นับให้ได้10 6ละ7 8 9 10เหลือ4ก็ใส่4เห็นไหมคะ อันนี้โดนยืมไปแล้วจาก3เหลือ2เราก็ชักลงมาเลยค่ะเป็น2นะคะคำตอบจึงเป็น24มาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งค่ะ เขาบอกให้หาผลลบของ65กับ39 65ลบด้วย39นั่นเอง65ลบ39 5มีค่าน้อยกว่า9มันลบไม่ได้ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าต้องยืมทันทีนะคะตัวตั้งถ้าน้อยกว่าต้องยืมทันที5มีเงินอยู่5บาทซื้อขนม9บาทแม่ค้าจะขายให้ไหมคะไม่ขายเพราะฉะนั้นต้องไปยืมตัวหน้าของเราคือ6ไปยืมมาค่ะจาก6โดนยืมไป1เหลือ5ยืมมาครั้งละ10 10ในกระเป๋าอันเก่าเรามีอยู่แล้ว5เพราะฉะนั้น10บวก5จึงเป็น15นะคะเท่ากับ15ตอนนี้ตัวตั้งของเราคือ15ละ นะคะ9ไว้ในใจนับให้ได้15 9แล้ว10 11 12 13 14 15ก็คือ6นั่นเองมาดูเห็นไหมคะคือ6นั่นเองต่อมา6โดนยืมไป1เหลือ5 5เอา3ไว้ในใจนับให้ได้5 3แล้ว4 5เหลือ2ก็ใส่2เห็นไหมคะคำตอบจึงเป็น26แนวนอนก็เหมือนกัน หลักหน่วยลบหลักหน่วย หลัก10ลบหลัก10หลักใครหลักมันนะคะ นี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่าง 30 ลบ 24 มีเงินอยู่0บาท ซื้อขนม4บาทแม่ค้าไม่ขายให้แน่นอน ไปยืมเลยค่ะ ไปยืมข้างหน้ามา 3โดนยืมไป1เหลือ 2 อันนี้ไม่มีเงินพอยืมมาก็เป็น10 ตอนนี้มีเงินอยู่10บาทละ เอา4ไว้ในใจนับต่อให้ได้10 4แล้ว 5 6 7 8 9 10 เหลือ6นะคะ เหลือ6ใส่ให้ตรงหลัก มีเงินอยู่2บาทซื้อขนมไป2บาทหมดเลยกระเป๋าหมดเกลี้ยงเหลือ0บาท อย่างนี้นี่คือคำตอบ มาดูข้อที่2ค่ะ 50คุณครูขออนุญาตข้ามตัวอย่างข้อที่2เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับข้อที่1คุณครูขอมาดูที่ข้อที่7แล้วกัน81ลบ56นะคะ มีเงินอยู่1บาทซื้อขนม6บาทแม่ค้าขายให้ไหมคะ ไม่ขายเพราะเงินมันไม่พอคุณก็ต้องไปยืมมา มีเงินอยู่8บาทโดนเพื่อนยืมไป1เหลือ7เขียนไว้เลยนักเรียนขีดแบบคุณครูนะจะได้ไม่งงถ้าใครไม่ขีดนักเรียนจะงงไปยืมมามีเงินอยู่1บาทเพื่อนให้มาอีก10บาทครั้งละ10เวลาได้มา10บวก1เป็น11มีเงินอยู่6บาทเอา6ไว้ในใจนับให้ได้11 6แล้ว7 8 9 10 11เหลือ5มีเงินอยู่7บาทซื้อขนมไป5บาทแม่ค้าทอนเท่าไหร่5แล้ว6 7ทอนเท่าไหร่คะ2เห็นไหมทอน2เราก็ใส่ข้อ7จึงเหลือ25เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะข้อหน้านี้มี10ข้อย่อยในหน้าที่79นะคะต่อมาค่ะ การบวกกับการลบเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันตลอดนะคะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะเราจะมาดูว่าจริงไหมแล้วมันมีวิธีการหรือมันสัมพันธ์กันอย่างไรจากการตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะถ้าเขาให้มา33ลบ15ถ้าอย่างเงี้ย ดูหลักหน่วยลบหลักหน่วยมีเงินอยู่3บาทซื้อขนม5บาทแม่ค้าไม่ขายให้แน่นอนต้องไปยืม นะคะเป็น3โดนยืมไป1เหลือ2 10 3 3ก็โดนได้เขาเพื่อนให้มาเพราะเราไปยืมมาแล้วใช่ไหมคะมีเงินอยู่แล้ว3บาทเพื่อนให้มาอีก10บาทเป็น13 13ซื้อขนมไป5บาทเอา5ไว้ในใจนับให้ได้13 5แล้ว6 7 8 9 10 11 12 13เหลือ8เห็นไหมคะเหลือ8ต่อมามีเงินอยู่2บาทซื้อขนมไป1บาท เอา1ไว้ในใจนับต่อให้ได้2 1แล้ว2เห็นไหมคะเหลือ1ข้อนี้จึงตอบ18นะคะได้18มาดูการตรวจคำตอบเราก็เอาตัวที่เป็นผลลัพธ์เนี่ยค่ะไปเป็นตัวตั้งเห็นไหมคะ18นี้ย้ายข้างไปอยู่ตรงนี้18จากลบเป็นบวก15เห็นไหมคะตัวลบ15เปลี่ยนมาเป็นตัวบวก15เรามาบวกกันดูว่ามันจะได้เท่ากับตัวตั้งของข้างซ้ายไหมนะคะ 8 นับต่ออีก 5 8 แล้ว 9 10 11 12 13 เห็นไหมคะ 13 นับ 5 เบิกฮะ3ทด 1 ถูกไหมคะ หลัก 10 บวกหลัก 10 1 บวก 1 ได้ 2 ทดอีก 1 เป็น 3 เห็นไหมคะ 33 ตรงกัน มันจะมีความสัมพันธ์อยู่ในเรื่องของการลบและการบวกนะคะ ให้เราเปลี่ยนข้างลักษณะนี้ทีนี้มาดูข้อต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างนี้จะลบกันได้ไม่ต้องยืม 39 ลบ 23 มีเงินอยู่ 9 บาท ซื้อขนม 3 บาท เอา 3 ไว้ในใจนับให้ได้ 9 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 ก็คือ 6 ถูกไหมคะ ถูกต้อง 3 มีเงินอยู่ 3 บาท ซื้อขนมไป 2 บาท 2 ไว้ในใจนับให้ได้ 3 2 แล้ว 3 ก็คือ 1 เป็น 16 ย้ายไปเป็นตัวตั้งค่ะ 16 เปลี่ยนจากลบเป็นบวก ตัวลบ 23 เปลี่ยนมาเป็นตัวบวก 23 6 บวก 3 เอา 6 ไว้ในใจนับอีก 3 6 แล้ว 7 8 9 เป็น 9 หลักหน่วย หลัก 10 1 บวก 2 เอา 2 ไว้ในใจเลขมากไว้ในใจจะได้ไม่ต้องนับเยอะ 2 บวก 1 2 แล้ว 3 ก็เป็น 39 ตรงกัน นี่คือการตรวจคำตอบนะคะ จากลบมาเป็นบวกนะคะ จะได้ ผลลัพธ์จะได้เท่ากับตัวตั้ง ต่อมา มาดู แบบฝึกหัดในหน้าที่ 81 นะคะ เขาให้มา 49 ลบ 20 มีเงินอยู่ 9 บาท ไม่ได้ซื้อขนมเลย ก็ต้องเหลือ 9 บาทเหมือนเดิม มีเงินอยู่ 4 บาท ซื้อขนมไป 2 บาท 2 นับต่อให้ได้ 4 ซองแล้ว 3 4 เหลือ 2 เห็นไหมคะ นักเรียนก็ใส่ค่ะ 2 เพราะฉะนั้นเอาไปย้ายเป็นตัวตั้งที่คุณครูบอก ก็เขียน 29 ค่ะ เปลี่ยนจากลบเป็นบวก ตัวลบ 20 เป็นตัวบวก 20 9 อันนี้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะคุณครูเหลือมือเดียวเพราะอีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์ในการถ่ายอยู่ ก็เลยไม่สะดวก 9 บวก 0 ได้ 9 2 บวก 2 ได้ 4 นะคะ จึง 49 ตรงไหมกับตัว เห็นไหมคะ กับผลลัพธ์กับตัวตั้งตรงกัน แสดงว่านักเรียนทำถูกแล้ว ถ้าไม่ตรงกัน ผิดทันที ดังนั้นอันนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะคุณครูข้ามขั้นตอนดังนั้นตรงนี้นักเรียนต้องเขียนลอกตามแนวตั้งนี้เลยค่ะ 49 ลบ 20 เท่ากับ อะไรที่เราหาได้ 29 เพราะฉะนั้นข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ข้างนี้เราก็จะเขียนแบบนี้เช่นเดียวกัน 29 บวก 20 เท่ากับ 49 ตอบตอบเราเขียนคำตอบของฝั่งนี้เลย 29 ก็คือเลขไทย ถ้าเป็นตอบตอบต้องเขียนเลขไทยทันทีแบบนี้ ข้อหนึ่งจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ได้ไหมคะ ถ้านักเรียนงงสงสัย ถ้าตัวอย่างเดียวไม่พอเรียนกลับไปดูในหน้าที่ 80 ตัวอย่างนี้นะคะ ทีนี้ วันนี้เราจะทำกันถึงหน้า 81 เนี่ยค่ะ พอนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ว่านักเรียนทำถูกต้องไหม หรือสงสัยอะไรถาม สอบถามมาทางไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนัดส่งงานกันอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ